ตอนนี้เราก็ adventure กันนะครับ อันนี้หลาน มิสเตอร์ฟอง มิสเตอร์ปานและมิสเตอร์โพครับ ไกด์วันนี้ของเรา วันนี้เราจะไปต่อกันที่ไหนดีครับเซ็นทรัลเวิลด์หรือที่ไหนดีครับ
บางคลอง first.
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวฝั่งตะวันตก
เนี่ยที่ เล่นในป่าแล้วเนี่ยแหละ เดียวมันเลย อะไรนะตีท็อป
ไกลนะครับตอนนี้
จะเป็นโหนต้นไม้โหน
ว้าว ตอนนี้เป็นจุดชมวิวฝั่งตะวันตกนะครับ Fantastic ว้าว สวยมากครับ สวยมากๆ เมืองไทยเรายังมีที่เที่ยวน่าเที่ยวอีกเยอะ สวยมากๆ
The island
Yes.
and you see clouds. Not same.
ถ่ายมันคู่กับปากเนี่ยนะบาส ที่มันตรงกับปากอะ ทำหน้าอ้าปากแล้วเป็น